ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
มียินดีครับ
ก็อยู่ที่เพชรยินดีเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีไก่ป่าเดชยา
อ๋อก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 22ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยมากี่กิโลครับ
63ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
ครบเครื่องอะเนาะแล้ววันนี้เราเจอกับชายเล็ก
ครับ
เคยเจอกันไหม
เคยแพ้มา
อ๋อแพ้มานานยัง
3 เดือน2 เดือนได้ครับ
2 เดือนคือ
ตอนไม่มีคนดูครับ
อ๋อตอนเปิดแล้วก็ไม่มีคนดูวันนั้นเลยแบบงงว่าเราเป็นต่อหรือเป็นรองไม่รู้
ครับ ครับ
ก็เลยมั่วไปเลย วันนั้นเวทเท่าไหร่
เพราะน้ำหนักนี้ครับ
ร้อยแหลน 124แต่วันนั้นเราแพ้โดยไงพลิกหรือว่าขาดเลยพลิกแพ้เขาเลยแบบงงเลยนะ
124ครับ พลิกครับ ครับ
ว่าเฮ้ยมันยังไงเราไม่รู้อ่ะ
ครับ
แต่วันนี้ค่อยแก้มือใหม่
ครับผม
วันนี้มีคนดูด้วย
ครับ
แล้ววันนั้นเราพลิกแพ้เขาแล้วพอวันนี้เราก็วางแผนมาแล้ว
ก็วางแผนมาแล้ว
คือเตรียมร่างกายมาดีเลยใช่ไหมวัน
ครับ
แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับล้างแค้นได้ครับเกิดครับ
เกิดไม่เกิด <laughs> โอเคขอบใจมากน้องชาย